สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ SUV ขนาดคอมแพคที่กำลังมาแรงจากค่ายจีนอย่าง Chery กับรุ่น Tiggo สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ที่เตรียมเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเต็มรูปแบบ Chery Tiggo สี่ ถือเป็นรถยนต์ SUV ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยภายในที่กว้างขวางฟีเจอร์ครบครัน และที่สำคัญคือราคาที่จับต้องได้ง่าย ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Chery ได้มีการปรับปรุงหอลายจุดทั้งดีไซน์และเทคโนโลยี เพื่อแข่งขันในตลาดที่ดุเดือดอย่างไทย มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Chery Tiggo สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและมีความพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบเลดพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ดี อาร์ แอล ส่วนไฟท้ายก็เป็นแบบเลดเช่นเดียวกัน ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความโดดเด่นขณะขับขี่ในเวลากลางคืน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วช่วยให้รถดูมีพลังและคล่องตัวบนถนน ตัวถังมีความสูงจากพื้นระดับหนึ่ง ทำให้เหมาะกับสภาพถนนในเมืองไทยที่บางช่วงอาจมีหลุมบ่อ หรือทางครุขระนอกจากนี้ยังมีราวหลังคาที่เสริมภาพลักษณ์แบบ SUV และเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานอีกด้วย ภายในห้องโดยสารของ Tiggo สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ดูเรียบหรูและใช้งานง่าย วัสดุที่ใช้มีคุณภาพมากขึ้นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นุ่มสบาย มีที่พักแขนตรงกลางหน้าจอกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต และแผงควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำให้รู้สึกเหมือนขับรถระดับพรีเมียมในราคาที่ไม่แพง ระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และยังมีระบบฟอกอากาศภายในห้องโดยสารอีกด้วย ที่นั่งด้านหลังสามารถพับแยกแบบ หกสิบต่อสี่สิบ ทำให้สามารถขยายพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางไกลหรือมีของเยอะ ในเรื่องของขุมพลัง Chery Tiggo สี่ สองพันยี่สิบหก ในเวอร์ชันที่นำเข้ามาทำตลาดไทยคาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ทำให้การขับขี่ลื่นไหลและประหยัดน้ำมัน ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังเป็นแบบ torsion beam ซึ่งให้ความนุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีพอสมควร ระบบความปลอดภัยของ Chery Tiggo สี่ ก็จัดเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอยหลัง และถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งนอกจากนี้ยังมีระบบเตือนเมื่อขับรถออกนอกเลน และระบบตรวจจับจุดบอดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเปลี่ยนเลนอีกด้วย สำหรับระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ แม้ว่า Tiggo สี่ จะยังไม่มีระบบแบบขั้นสูงเหมือนรถระดับหรู แต่ก็มีฟีเจอร์พื้นฐานที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยมากขึ้น เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยเบรกฉุกเฉินซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แล้วราคาล่ะครับ คำถามนี้หลายคนคงอยากรู้กัน Chery Thailand ยังไม่ได้ประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่า Chery Tiggo สี่ ปี สองพันยี่สิบหก จะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ คู่แข่งในตลาดของ Tiggo สี่ ก็มีหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี แซด เอส Toyota Yaris Cross Nissan Kicks หรือแม้แต่ Honda ดับเบิลยู อาร์ วี แต่สิ่งที่ทำให้ Chery ได้เปรียบคือราคาที่เข้าถึงง่าย การออกแบบที่ทันสมัยและการรับประกันที่ค่าย Chery มักจะจัดเต็มเช่นการรับประกันตัวรถนานถึง เจ็ด ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และบริการหลังการขายที่เริ่มมีการพัฒนาให้ครอบคลุมมากขึ้นในประเทศไทย จุดเด่นของ Tiggo สี่ ที่หลายคนพูดถึงก็คือการออกแบบที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ เทคโนโลยีที่จัดมาให้ครบแบบไม่กัก และประสิทธิภาพการขับขี่ที่ดีเมื่อเทียบกับราคาที่จ่าย นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่หาไม่ได้ง่ายๆในรถระดับราคาเดียวกันเช่นหน้าจอขนาดใหญ่ระบบแผนที่ในตัวและระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาในบางรุ่นย่อย หากใครกำลังมองหารถ SUV ขนาดเล็กที่มีดีไซน์ทันสมัยขับง่ายประหยัดน้ำมันและราคาสบายกระเป๋า Chery Tiggo สี่ สองพันยี่สิบหก ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการรถสำหรับใช้งานในเมือง หรือสำหรับครอบครัวเล็กๆที่ต้องการความอเนกประสงค์ สุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Chery Tiggo สี่ ในประเทศไทย ซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบห้า หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคา หรือสเปคจริงในเวอร์ชันไทย เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบทันที ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ